ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ รายงานใหม่เผยนักลงทุนคริปโต มีแนวโน้มถือเหรียญ ADA และ SHIB นานมากกว่าเหรียญอื่นๆ รายงานใหม่ที่จัดทำโดย Coinbase พบว่านักลงทุนคริปโตบนแพลตฟอร์มมีค่าเฉลี่ยระยะเวลาในการถือครองเหรียญ Cardano หรือ ADA และ Shiba อยู่ที่มากกว่า 120 วันซึ่งนับได้ว่าเป็นการถือครองเหรียญคริปโตที่นานกว่าเหรียญตัวอื่นๆในแพลตฟอร์ม ตามข้อมูลที่แสดงบนหน้าฟีดราคาของ Coinbase พบว่าเหรียญ ADA มีระยะเวลาในการถือครองเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ 121 วัน ซึ่งหมายความว่านักลงทุนที่ถือ ADA บนแพลตฟอร์มได้ถือครองเหรียญคริปโตเหรียญนี้นานถึง 4 เดือนเลยทีเดียว ก่อนที่จะโอนหรือขายเหรียญของตนเองออกไปเช่นเดียวกันกับเหรียญมีมสุดแสนน่ารักอย่างชิบะไอนูที่ใช้ระยะเวลาถือครองนานราวๆ 120 วัน กว่าจะมีการทำธุรกรรมในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการถือครองเป็นเหรียญคริปโตเวลานานอาจบ่งบอกส่งสัญญาณถึงช่วงเก็บสะสมของนักลงทุนที่อาจมีการเคลื่อนไหวของราคาที่เพิ่มสูงขึ้นในไม่ช้า รายงานที่จัดทำโดยบริษัท Gfinity Esports พบว่าเวลาถือโดยทั่วไปของเหรียญอัลคอยน์ทั้งสองนี้นานกว่าระยะเวลาที่นักลงทุนถือครองเหรียญคริปโตชั้นนำตัวอื่นๆ ซึ่งจากข้อมูลของ Coinbase พบว่าสำหรับเหรียญพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin นักลงทุนส่วนใหญ่จะถือครองเหรียญอยู่ที่ระยะเวลาราวๆ 115 วัน ด้านเหรียญ Ethereum ระยะเวลาการถือครองทั่วไปอยู่ที่ ราวๆ 87 วัน ซึ่งถือว่าเป็นระยะการถือครองที่ไม่นาน ในขณะที่เหรียญมีมยอดนิยมอย่าง Dogecoin มีระยะการถือครองอยู่ที่ราวๆ 80 วัน และคู่แข่งของ Ethereum อย่าง Solana มีเวลาในการถือครองอยู่เพียงแค่ 78 วันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เหรียญ ADA และ SHIB ที่มีการถือครองเหรียญเป็นระยะเวลาหลายเดือน อาจเป็นผลมาจากการที่มูลค่าของเหรียญลดลงไปถึง 38% สิ่งที่น่าสังเกตก็คือแพลตฟอร์ม Coinbase ได้เปิดตัวระบบ Stake ของเหรียญ ADA ไปเมื่อต้นช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยผลมีตอบแทน APY ในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 3.75% เป็นที่น่าสังเกตว่านักลงทุนที่ถือเหรียญ ADA และ SHIB มักจะถือเหรียญเป็นเวลานาน ซึ่งสิ่งนี้อาจบอกได้ว่าราคาของเหรียญอาจไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นสูงมากนัก ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ในช่วงสะสมพลังเพื่อเลือกทางว่าเป็นขาขึ้นหรือขาลง โดยจากข้อมูลของ Etherscan พบว่ากระเป๋าเงินของ Ethereum กว่า 1.1 ล้านกระเป๋า มีนักลงทุนที่ได้ถือครองทั้งสองเหรียญนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากสยามบล็อกเชน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ